ทัศนียภาพสวยงามด้วยการนำสายไฟฟ้าลงดิน PEA ตระหนักถึงความรับผิดชอบในการมีส่วนร่วมพัฒนาเมืองให้น่าอยู่ โดยการปรับปรุงภูมิทัศน์ของเมือง และเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานระบบไฟฟ้า จึงได้มีโครงการนำสายไฟฟ้าลงดินในพื้นที่เมืองใหญ่ และพื้นที่แหล่งท่องเที่ยว มีขั้นตอนอย่างไรไปดูกัน ระบบจำหน่ายไฟฟ้าของ PEA ประกอบไปด้วย สาม หลัก คือ ระบบไฟฟ้าแรงสูง ระบบไฟฟ้าแรงต่ำ หม้อแปลงไฟฟ้า หนึ่ง ระบบไฟฟ้าแรงสูง ก่อสร้างวางท่อร้อยสายระบบไฟฟ้า บริเวณกึ่งกลางถนน แนวการก่อสร้างขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่แต่ละแห่ง การก่อสร้างวางท่อร้อยสายใช้วิธีก่อสร้างแบบดันท่อลอด ตามแนวการก่อสร้างท่อร้อยสาย จะมีการก่อสร้างบ่อพักสายไฟฟ้า ในตำแหน่งที่ต้องจ่ายไฟให้หม้อแปลงไฟฟ้า สายไฟฟ้าสำหรับใช้ในระบบใต้ดิน เป็นสายชนิดพิเศษ ออกแบบมาให้สามารถแช่อยู่ในน้ำได้โดยไม่เกิดอันตราย สอง หม้อแปลงไฟฟ้า หม้อแปลงไฟฟ้าที่อยู่บนถนนหลัก ย้ายไปติดตั้งใหม่ตามซอยแยก และรูปแบบการติดตั้งหม้อแปลงยังคงก่อสร้างเหมือนเดิม สาม ระบบไฟฟ้าแรงต่ำ ก่อสร้างท่อร้อยสาย ระบบไฟฟ้าบริเวณฟุตบาทตลอดทั้งสองฝั่งถนน ก่อสร้างวางท่อร้อยสายด้วยวิธีการก่อสร้างแบบขุดเปิดถนน ก่อสร้างบ่อพักสายไฟฟ้า เพื่อใช้เป็นจุดต่อแยกสายจ่ายไฟให้ผู้ใช้ไฟฟ้า สายไฟฟ้าสำหรับใช้ในระบบใต้ดิน เป็นสายชนิดพิเศษ ออกแบบมาให้สามารถแช่อยู่ในน้ำได้โดยไม่เกิดอันตราย จุดจ่ายไฟฟ้าให้ผู้ใช้ไฟฟ้ามีการติดตั้งตู้เซอร์กิตเบรกเกอร์ เพื่อเป็นอุปกรณ์ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ทำให้จำนวนผู้ใช้ไฟฟ้าได้รับผลกระทบต่อเหตุไฟฟ้าดับลดลง